เยอะจังวะนี่คือแบบระดับเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อุ้ยนี่
อุ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ หืม หืม
เฮ้ยเวอร์เปล่าแกล้งเปล่า
หืมเฮ้ยห้ามกินน้ำเหรอ
ห้ามกินน้ำครับ
น้ำตาไหลแล้ว อันนี้ขอกินได้ป่าวะ
ถ้าอยู่กินปุ๊บเกมจบยูต้องกินพริกสามเม็ด
บ้าเปล่าเม็ดเดียวก็จะตายแล้ว
ดูดดูดไปดูดไปดูดเลย
ร้อนร้อน
ดูดเลย ดูดเลยไม่ได้
อันนี้มันเผ็ดรอบปากตอนนี้ปากเบิร์นแบบผิวกูไหม
ก้น มันร้อนเนี่ย
ก็ใช่ไงเมื่อกี้กินเข้าไปกิน
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ Now You See Me
ั บ นาวยู ซีมี
อุ้ยพูดพร้อมกันด้วย
เลิศนะวันนี้เราพร้อมกันใจเราตรงกันก็อีพีนี้ตามคำเรียกร้องของแฟนๆครับมีคนบอกว่าเนี่ยเขาชอบตอนที่เรารีวิวปลากระป๋องมากอยากให้เรารีวิวแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบ้างก็คือมาม่านั่นเองนะซึ่งหลายๆยี่ห้ออะไรเงี้ยมาม่าหรือบะหมี่เกาหลีที่มันเผ็ดๆเนี่ยคนเขาก็กินกันเขาบอกเผ็ดอย่างงู้นเผ็ดอย่างนั้นเผ็ดอย่างนี้อยากจะเอาลิ้นตัวเองสัมผัสดูดิว่าเออไอที่มันเผ็ดน่ะมันเผ็ดจริงไหม
ที่ผ่านมาไม่ตรง ค่ะ ค่ะ เฮ้ย ค่ะ ทำไมอะลิ้นลิ้นมันเป็นยังไง
ก็ลิ้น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 เอลซอยยิกสายฟ้าฟาด มันเผ็ดจริงหรือเปล่า
เออ ก็คือจะลองวันนี้
ลองวันนี้แต่ว่าถ้ากินธรรมดามันก็ดูธรรมดาไปมันต้องมีกติกานิดนึงว่าเราไม่รู้นะว่ามันเผ็ดเผ็ดแค่ไหนแล้วเราก็ต้องลองกินกันโดยห้ามกินน้ำอ้าวก็ต้องลองดูไงก็ลองทดสอบดูไงเออเราไม่รู้หรอก
แล้วฉันจะรอดไหมเนี่ย มาวู้ฮู้
โอ้
เยอะจังวะนี่คือแบบระดับเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออแบบเท่าที่แบบโหดๆอ่ะกติกาย้ำอีกครั้งหนึ่งเราจะกินตามนี้เลย
ค่ะ
นะโดยที่ไม่รู้ด้วยว่าเป็นแบบไหนเผ็ดแค่ไหนแล้วเราก็จะให้คะแนนแล้วก็ห้ามดื่มน้ำเลย
ถ้าไม่ไหวอ่ะ
กินได้แต่มีบทลงโทษก็คือคุณต้องกินพริกสด
จะบ้าเหรอจะกินน้ำเพื่อ
เอาโอเคตามนี้ครับไป
เหมือนเดิมนะคะทุกครั้งก่อนแต่งหน้านะคะโจลิน่าพลัสนะคะครีมรกแกะเกรดพรีเมียมนะคะพอทาไปปุ๊บเนี่ยหน้าของเราเนี่ยนะคะคือมันเป็นการเตรียมผิวก่อนที่จะแต่งหน้าทำให้หน้าเนี่ยกระชับรูขุมขนก็จะแบบเล็กลงนะคะแล้วก็ทำให้กินแป้งกินรองพื้นแต่งหน้าทนนานนะคะและที่สำคัญเนี่ยหน้าก็จะดูเด็กลงนะคะแล้วก็ก่อนนอนนะคะมี่ก็มักจะทาแบบเพื่อให้เป็นแบบเหมือนแมสหน้าเวลาเราไปตากแดดตากลมมีแบบมลพิษอย่างเงี้ยแล้วทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยแห้งทาเข้าไปปุ๊บนะคะมันก็จะแบบคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราใสกิ๊กเลิศ เนี่ยเห็นป้ามันก็จะทำให้ผิวเนี่ย เนี่ย
ไหน
เออผิวเด้ง
เนี่ยนะตึ๊กเนี่ย
เออเด้งเด้ง
เนี่ยเออเนี่ยเด้งเด้งเด้งเนี่ยเห็นปะดี <laughs> สำหรับใครที่อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็เข้าไปที่ Google นะคะแล้วก็ search ไปเลยค่ะว่าครีมรกแกะของเอมี่นะคะหรืออยากจะสั่งซื้อนะคะก็ add ไลน์ไปเลยนะคะที่ แอท โจลิน่าพลัส ค่ะ มาแล้วค่ะเฮ้ยก็ไม่เห็นจะดูเผ็ดสักเท่าไหร่เลย
ดูจากสีนี่ผมว่าเฉยๆคุณก่อนเลยเต็มเต็มนะเต็มเต็มนะเอาลูกเอา
หูยนี่เต็มเต็มเต็มไปเปล่าวะ
เต็ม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 จริงๆไปเลยก่อนเลย
หืม หืม
เฮ้ยเวอร์เปล่าแกล้งเปล่า
อืม หืมเฮ้ยห้ามกินน้ำเหรอ
ห้ามกินน้ำครับ
น้ำตาไหลแล้ว ไม่เผ็ดเหรอ
ก็เผ็ดแล้วเหรอ
เผ็ด
คะแนนสูงสุดคือห้าอันนี้กี่คะแนน
สี่หูวิ่ง
แค่นี้นี่คือสี่แล้วเหรอ
หูวิ่งอย่างงี้อยู่วิ่ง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 อย่างเงี้ย
ถ้าถามผมนะกำลังดีความเผ็ดผมให้ระดับสามอร่อยขอดูหน่อย
สีชมพูน่ารักน่ารักอะนะ
โอ้ไม่น่านะมันอร่อย
อร่อย
อ๋อมันเป็นรสคาโบนาร่าคาโบชีส
เฮ้ยทำไมมันเผ็ดอ่ะ เออว่ะ
อ่านอะไร งานอะไรเป็นภาษาเกาหลี อ่านอะไรอันเนี้ยระดับความเผ็ดตามที่ผมบอกเลยสามคะแนน
จริงเหรอ
โอเคไปต่อหรือจะพอแค่นี้
ไปต่ออยู่แล้ว
อ้าวไปต่อก็ไปต่อสิครับ เส้นมันเล็กลงนะเป็นเส้นมาม่าเลยอ่ะ
นี่นะคะ โอเคพอไหมคะ
พร้อมฮะเต็มเต็มนะไม่มีแบบกั๊กนะ
อืม เห็นไหม
อันนี้เป็นไง
ความรู้สึกแรกอะไม่เผ็ดตอนหลังเหมือนเผ็ดแบบพริกไทยอะก็ประมาณสอง
ผมนะหนึ่งเผ็ดไทยๆ
เผ็ดพริกไทยอะตอนแรก
มีความ มีความพริกไทยมีอะไรอย่างเงี้ยยี่ห้อนี้คือ
ลำยาง
มันขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าไลท์ซึ่งผมว่าไม่น่าจะเกินสองแต้มความเผ็ดนะระดับความเผ็ดตัวสั่นๆเป็นไรเปล่า ห้ามกินน้ำนะแต่ว่าให้อนุญาตให้มองอนุญาตให้มองนะมองมันสายตาตามมาหน้านิ่งๆตาตามมาอย่างเดียวจะไปต่อหรือพอแค่นี้มองที่มองที่แก้วมองที่แก้ว
ไปไปเร็วๆมันเผ็ดเร็วๆไปต่อเลย
ยังไปต่อนะ
ไปต่อ
อันที่สามโอ้ดูจากสีดูเบาไปเลยอะ
เออดูเบา
ดมให้ดมกลิ่นก่อน ทำไมเป็นไรทำไมเป็นไร <laughs> เอาแค่กลิ่นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่เผ็ดอะ
จะกินคำเดียวหมดแล้วยังไง
ไม่ใช่ก็ช่วยไงช่วยหน่อย
กิน
ออกแรงหน่อยสิเออ
ไม่เธอไป เร็วแม่นี่เอามาแบ่งกันอีกที
พร้อม
พร้อม
มองตากันหนึ่งสอง โอ้โห
ไม่เห็นเลย
อันเนี้ยอันที่สามเนี่ย drop ลงไปแบบประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อันนี้คือแบบเขาเรียกเอ่อผู้ดีกินกันผู้ดีกินกัน
คือถ้าคนที่ไม่ชอบทานเผ็ดแต่อยากได้ feeling เผ็ดกินนี้ได้เพราะมันไม่เผ็ดเลยในเรื่องความเผ็ดนะศูนย์คุณอ่ะ
หนึ่งอันนี้ไม่เผ็ด
คุณเก่งมาก เพราะว่าอันนี้มันเป็นของคนไทย
อ๋อ
อ๋อ
รสชาติมันก็เลยไม่เหมือนสไตล์เกาหลี
ดูดิเหงื่อออก
Oriental
ครับ
ก็
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดซึ่งใครชอบเผ็ดผมว่าก็ปรุงเพิ่มห้ามเช็ดปาก
ทำไมจะห้ามเช็ด
มันต้องคาความเผ็ดร้อนมันต้องอยู่ที่ปากตลอดถ้าอยู่ไปเช็ดความเผ็ดร้อนก็หายดิ
ไม่ได้มันต้องเช็ดเอาเอารสชาติอันนี้ออกเพื่อรับอีกรสชาติหนึ่งเข้ามา
โทษนะไม่ได้
ทีนี้มันเผ็ดรอบปากตอนนี้ปากเบิร์นแบบผิวกูไหม
ก้น คราวนี้ก็ใช้ในหลักการในการเลียเลย
ไม่เอาทบไม่เอาสกปรก
อนุญาตให้มองน้ำได้
ทีนี้ทีนี้ทรมานเขาทำไมอ่ะ
คุณจะยอมแพ้ไหม
ไม่ยอมเร็วๆ
โอ้ยเดี๋ยวนะอันเนี้ยดูจากสีแล้ว dark มีความเข้มข้นมากขึ้นเน่ดูดิแค่คลุกนะกลิ่นกลิ่นความเผ็ดอ่ะมันขึ้นเลยนะเนี่ย
อะไร นี่คือเหงื่อออกใต้ตาแล้วอะ
อย่าเอานิ้วไปขยี้ตานะเดี๋ยวมันเผ็ดแสบ
อย่าเอาโน่นอย่าฉันทำอะไรได้บ้างฉันทำอะไรได้บ้างฮะห้ามเช็ดปากห้ามเช็ดเหงื่อห้ามขยี้ตา
ไม่ต้องทำอะไรแต่ทำให้เอง โอ้ยนี่ดูเส้นนะ
โอ้ยลมยังเผ็ดเลยอะเมื่อกี้เนี่ยลมผ่านตา
อ่ามาพร้อมหนึ่งสอง
อืมอืม อร่อยวะไม่เผ็ดเนี่ยแต่ความเข้มข้นอะอร่อย
อ่ะให้สองสำหรับไอนะเฮ้ย
เออ
ไก่ยังตาไหล
อันเนี้ยจึงเขาบอกว่าความเผ็ดมันคือระดับแบบสี่เลยนะเนี่ยตอนนี้มันเริ่มมาแล้วว่ะเราต้องย้ำรู้ป่ะ
เนี่ย เผ็ดเผ็ดทีหลังเนาะ
อืม เปลี่ยนละให้สามแต่แต่มันใช้เวลาหน่อย
จ้ะ
จะไปต่อหรือพอแค่นี้
จับได้ไหม
จับได้ อุ้ยแค่แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความรู้สึกอะถ้ามันมาดำๆเงี้ย
อ่ะ
ไม่เผ็ดเหรอ
ไม่ค่อยเผ็ด
อืมอืมอืม
อันเนี้ยผมให้คะแนน
กิน กินกันเอาใหม่มันไม่ค่อยโดน เออนี่อ่ะไป
นี่จริงๆแล้วจริงๆแล้วมันโดนตั้งแต่ครั้งแรกแล้วล่ะ
กิน <laughs> กินทีเดียวรวดเดียว อันนี้ไม่เผ็ดอันนี้หวาน
อันนี้ไม่เผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ดเลย
แต่ในซองนี่แบบ super spicy อะ
จริงบ้างเนี่ยเอามาดูดิ
<laughs>
อ๋อนี่คนละยี่ห้อนี่ใช่ไหม
เออเออเออเขียนว่า super spicy ป่ะ
อันนี้สำหรับผมผมให้ศูนย์ในเรื่องความเผ็ด
เออเออ
สำหรับผมนะอืม
ไม่เผ็ดเลยแต่ว่าอร่อย
ไม่อันนี้ไม่เผ็ดเลย เอาโอ้โหดูสีนี่คือ
สีแบบดูเด็กๆอ่ะ
สบายมากบอกเลย
คุณลองคลุกก่อนของมันอยู่ข้างล่าง
อ่าเดี๋ยวคลุกเอ้ยนี่นี่นี่จริงด้วยจริงอย่างที่อุ้ยนี่
อ๋อ
<laughs>
อุ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะโอ้ย
นี่ช่ำๆแบบนี้
อันนี้เขากินไม่ได้นี่เขากินเนี่ยก็ใหญ่แล้วดูดิ
ปกติชอบคำใหญ่ๆหรือเล็ก
ดูปากด้วยเล็กๆเล็กไง
ๆแล้วของเขาดีไหม
หืม
ไม่เผ็ด
เออเผ็ดหูหูอื้อจริงฉันให้สิ
สี่คะแนนแต่เป็นสี่ที่กินได้นะกินไป
เผ็ด ใครกินได้วะ
กินคำแรกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณพักแป๊บนึงอ่ะ
ช่วยระบุด้วยว่าใครตาไหลแล้วทำอะไรได้ปะ
อยากได้ตัวช่วยเลยไหม
อยากอยากให้คุณน่ะช่วยออกไปไกลๆ
ถ้า
<laughs> ตลก
ทำไมปากบวมอ่ะเป็นไรเปล่า
<laughs> อันนี้ขอกินได้ปะวะ
ถ้าอยู่กินปุ๊บเกมจบยูต้องกินพริกสามเม็ด
บ้าเปล่าเม็ดเดียวก็จะตายแล้ว
โอ้นี่ก็สีดำมันก็น่าจะเผ็ดป่ะสี่คะแนนแต่ผมให้ความอร่อยด้วย
พอแล้วได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ครับ
โอ้ยแต่อุ้ยอันนี้น่ามีตายอ่ะบ้าหรือเปล่า
อันนี้คือพริกแห้งเหรอ
พี่เก่งอ่ะ
พริกแห้งเหรอพี่มันจะดูได้เลยว่าถ้ากินแล้วมันจะเผ็ดนะคือเนี่ยความฉ่ำของเส้นน่ะเห็นปะมันต้องขึ้นมาประมาณนี้
พรุ่งนี้ลางานได้ไหม <laughs> แต่อยู่บ้าน
อืม จะปัดผมเลยนักหนาจะเดินแบบแล้วไงเร็วๆ
อืมอืมเผ็ดนะเว้ย
อืมก็เผ็ดเออมีกิมจิให้กี่คะแนน
สี่
สำหรับคนที่ชอบกินกิมจิผมว่ารสชาติดีเลย เพราะอย่าลืมนะฮะนี่เราไม่ได้ปรุงไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเลยนะตามนี้เลยผมรู้สึกว่ามันโอเคเลยอ่ะผมว่าอร่อยอันนี้อร่อยมากดูดิโคตรโกงเลยอ่ะคนจริงอ่ะมันต้องอย่างนี้เข้าใจไหมกินก็ให้มันรู้เรื่อง
เก่
เออ
งให้นี่เขาปวดเขาเขาเผ็ดมาก
ห้ามไปไหนเดี๋ยวยูแอบไปกินน้ำมีวิธีคลายเผ็ดเขาบอกว่าให้ก้มหน้า
เออใช่
แล้วแลบลิ้นออกมา แล้วให้น้ำลายอ่ะเอ๊ะ ช่วยไหม
อืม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 
อ่าโอเคมาอันสุดท้าย เฮ้ยสีนี่คือ
อันนี้ดูไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
ดูดดูดไปดูดไปดูดเลย
ร้อนร้อน
ดูดเลย ดูดเลยร้องไห้ทำไมอ่ะ ทำไมปากสวยจังชอบปากสายฝอกินเผ็ดเยอะๆสิพอกินเผ็ดเยอะแล้วปากจะสายฝออ่ะ
ให้นี้กินเร็วๆอย่าโอเอ
มันร้อนเนี่ย
ก็ใช่ไงเมื่อกี้กินเข้าไปกิน
ยูให้กี่คะแนน
สาม
เฮ้ยแต่นี้จริงๆมันควรจะต้องเผ็ดสุดเลยนะ
ไม่อันนี้เขารีวิวว่าห้าเลยนะ
คำแรกเนี่ยมันเผ็ดก็จริงแต่ว่าหลังจากที่กินพริกไปแล้วอ่ะ
อ่าอ่า
มันจะค่อยๆเผ็ดขึ้นเรื่อยๆอันนี้แม่งเป็นอย่างนั้น
เออเผ็ดว่ะดูปาก
อันนี้ให้ห้าเลย คะแนนที่เราให้วันนี้เราให้เฉพาะความเผ็ดนะโดยส่วนตัวถ้าถามผมถ้าผมจะกินผมเป็นคนกินอาหารรสจัดถ้าผมจะเลือกกินผมเลือกอันสุดท้ายเหมือนกันให้มันรู้เรื่อง
อันเผ็ดเผ็ดอะเหรอ
ให้มันเผ็ดๆเพราะผมผมชอบกินรสจัดอยู่แล้วถ้า
มีชอบอันสีชมพูอันนี้
อ่าอันนี้ก็จะเป็นมีความหวาน
เข้มข้นหน่อย
นิดนึงมันเข้มข้นก็กินได้อร่อยดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูมาม่าซึ่งพี่มี่เขาอยากทำให้สองเมนู
หรือว่าไม่ต้องทำละ
<laughs> ทำหน่อยทำหน่อย
เอาแบบว่ามีหมูสับแล้วก็กุ้งแล้วก็เอามาผสมผสมเนี่ยแล้วก็เอาไปชุบกับมาม่าแห้งอ่ะแล้วค่อยไปทอดมันจะเป็นแบบเหมือนนักเก็ตอีกอันนึงเราจะทำเหมือนสปาเกตตี้ก็คือสปาเกตตี้ไส้กรอกอีสานกับพริกแห้ง
อืม <coughs> อืม จ้ะ
คุณอันดับหนึ่งคุณแกะอันนี้
แค่นี้พอเผ็ดแล้วอันนี้ขี้เกียจนะลูก อันนี้ดีๆสิ
คุณก็แกะอันนี้ออกมาเพื่อให้มันเป็นขยำขยำขยำเหมือนมันเป็นเกล็ดขนมปังอ่ะ
เคยทำไหม
อะไรคุณได้ฟิลอะไร
มันจะเพลิน
อันนี้เป็นแบบแป้งอเนกประสงค์เลยนะคะแล้วก็เอาเอาน้ำเย็นอะเทลงไป
อ่ะแล้วก็เทอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะแล้วเธอก็เอากุ้งมาสับสับ ใส่ตาค่ะ เธอใส่ตา ต่อไปเอาหมูกับกุ้งเนี่ยมารวมกัน
เอ้ยเหมือนทอดมันนะ
อะไรอย่างนั้นน่ะแล้วก็ปั้นๆนะคะให้จุ่มลงไป ว้าวน่ากินมากเฮ้ยดูดิเฮ้ย เป็นไงคะเชฟ
ได้อยู่นะถ้า
เก่งมากคุณเก่งมาก เราจะมาเตรียมอีกเมนูหนึ่งสปาเกตตี้ไส้กรอกอีสานเราจะเอามาคั่วกับพริกแล้วเราก็จะมีเบคอน กระเทียมพริกแห้งเอาลงไปคั่ว แล้วก็มีอันนี้เป็นไส้กรอกอีสานที่เราแบบไปทอดไร้น้ำมันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
มั่นใจเลยเชฟ เสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ก็จะมีนักเก็ตมาม่าแล้วก็สปาเกตตี้ไส้กรอกอีสานนะคะที่เอาเส้นเนี่ยมาม่าเนี่ยมาทำ
ครับ คืออันนี้ก็เป็นน่าจะถูกปากพวกเราแหละคนไทยเนาะจะแบบแซ่บๆหน่อยอะไรเงี้ยใครอยากจะเติมรสชาติอะไรพิเศษก็แล้วแต่คุณชอบเลย
เออ จริงๆก็มีเมนูอีกเยอะมากเลยนะเมื่อกี้ดูแบบว่าเขาเอาแบบมาม่าไปอบชีสแบบทำเป็นผักขมอบชีสก็มีนะหรือแบบคาโบนาร่า
นะ โอ้เมนูมาม่านี่ อืม อืม คือไอเนี้ยสองเมนูนี้ที่เราเลือกมาเพราะว่ารู้สึกว่ากินเล่นก็ได้กินจริงจังก็ได้แล้วก็มันใช้เวลาเนี่ยประมาณ
เออ เออ เออ
ห้าถึงสิบ นาทีก็ทำได้แล้วห้าถึงสิบนาที
แต่เอาเป็นว่าทำง่ายแล้วก็วัตถุดิบก็คือหาง่ายด้วยแบบราคาก็ไม่ได้แพงสามารถที่จะใช้ได้ในยุคประหยัดแบบนี้
อืม อืม เต็มที่ก็ไม่น่าจะเกิน
นะคะอยู่บ้านหาอะไรทำที่มันแบบแปลก แต่วัตถุดิบเดิม
อืมอ่ะก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมเอ่อ
ที่เรา
อี พี นี้ที่เรารีวิวไปเป็นความชอบส่วนตัวโดยเฉพาะเลยนะอ่ะโอเคขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ Love you
สวัสดีค่ะ
หม่ำสิหม่ำ
อืม
อืม
กรอบอร่อยแล้วเนี่ย
โอเค
เป็น snack อืม
อันนี้ก็ใครชอบไส้กรอกอีสานแซ่บๆก็อร่อยเลย
กับแกล้มเหรออย่างนี้มันก็ต้องมีเออสักหน่อย
เฮ้ย อ่ะใครล้างอ่ะทีนี้ part ที่ชอบมากที่สุด
อีตอนทำสนุกสนุกเก็บเนี่ย